ถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนกุมภาเนี่ยชื่อของเกมนี้เนี่ยมันยังแทบไม่อยู่ในหัวผมเลยนะครับ แต่มาตอนนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นอีกหนึ่งเกมในดวงใจของผมเลย และเกมนี้เนี่ยมันเทพยังไงนะทำไมผมชอบนัก ก็มาคุยกันในวิดีโอนี้เลยนะครับ กับ Sifu หรือว่า Sifu หรือว่าไซฟูหรือว่าอะไรก็ได้ได้หมด อ้อแล้วก็ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะ spoil แบบไม่กักเลยนะครับ ใครยังไม่เล่นเนี่ยก็เออเออที่จริงเกมนี้มัน spoil ไปก็ไม่น่ามีอะไรนะ แต่ว่าผมเตือนไปก่อนแล้วกัน ย้อนกลับไปประมาณปลายๆมกรานะครับ ด้วยความที่เดือนมกราเนี่ยมันไม่ค่อยมีเกมใหม่ออกมาทำให้ในเดือนนั้นเนี่ยมันเป็นเดือนที่ค่อนข้างเงียบเหงาสำหรับคนเล่นเกมนะ เพราะว่าเกมใหญ่ๆเนี่ยมันมี plan ที่จะออกในเดือนกุมภาพันธ์กันหมดเลย ใช่แล้วครับ พวกเกมอย่าง Dying Light สอง หรือว่า Elden Ring ครับ หรือว่าอย่าง Horizon Forbidden West เนี่ยก็ออกกุมภาพันธ์มาเลย แล้วก็ Horizon เนี่ยผมไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะภาคแรกเนี่ยผมยังไม่จบเลย เบื่อก่อนทำให้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างเดือดนะครับ ผมเองก็ตั้งตารอเดือนนี้อยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้ตามข่าวสารเกมเท่าไหร่ ที่ผมตามข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นพวกเกมใหญ่ๆเกมดังๆนะครับ เกมที่แบบเข้าตลาดดีๆอะ ส่วนพวกเกมเล็กๆเนี่ยผมก็จะหลุดข่าวง่ายมาก บางเกมคือแบบเคยเห็นตัวอย่างนะแต่ว่าลืมหมดแล้วจำไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยผมจะเช็คข่าวเกมครับที่จะออกในเดือนหน้า ผมก็เช็คๆไปเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเกมอะไรออกบ้างวะเกมไหนไม่ใช่เนี่ยผมเนี่ยผมก็เลื่อนผ่านไปนะครับ หรือว่าเกมที่ผมรออยู่เนี่ยอย่าง Dying Light สองเนี่ยผมก็ข้ามไปนะครับ เพราะว่าไม่อยากรู้ข้อมูลเยอะกลัว spoil แต่มันมีอยู่เกมหนึ่งครับที่สะดุดตาสะดุดใจผมมาก นั่นคือเกม Sifu นะครับด้วยความที่ผมเป็นคนที่เติบโตมากับหนังบู๊จีนอยู่แล้ว คือแม่ของผมเนี่ยชอบดูไง ผมก็เลยได้ดูด้วย แล้ว Sifu เนี่ยมันก็ให้อารมณ์แบบประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วพอผมมาดูอย่างเกมเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับ เกมที่มันเกมแนวกังฟูชัดอะ มันทำให้ผมนึกถึงเกมเก่าๆเกมหนึ่งครับที่ผมชอบมากนั่นคือเกม Sleeping Dog พอผมรู้อย่างนั้นเนี่ยผมก็ปิดตัวอย่างเกมเลยครับ ดูไม่จบด้วยปิดก่อน แล้วก็ไป pre-order เกมแบบไม่คิดเลยนะครับ ผมไม่หาข้อมูลอะไรทั้งนั้นรอเล่นอย่างเดียวนะครับ ในผมนี่คือแบบเกมมันบู๊แบบ Sleeping Dog แน่นอนครับผมแบบอารมณ์ประมาณแบบให้ตัวเอกของเราเนี่ยไล่ตบศัตรูแน่นอน พอเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยด้วยความที่ Sifu เนี่ยมันออกหลังเกมที่ผมรอมานานครับอย่าง Dying Light สองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะออกหลังประมาณ สองถึงสาม วันนี่แหละ ด้วยความที่ Dying Light สองเนี่ยมันออกมาก่อนครับผมแล้วมันเป็นเกมใหญ่มาก แล้วก็มันเป็นเกม Open World ด้วย เพราะงั้นเนี่ยไม่มีทางที่ผมเล่นจบภายใน สองถึงสาม วันอยู่แล้ว นอกจากว่าผมเล่นแต่ quest หลักนะครับอย่างเดียว แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่คุ้มเงินสิจริงไหม เพราะงั้นเนี่ย Sifu เนี่ยผมคือดองไว้เลยครับไม่เล่นรอเล่น Dying Light สองให้จบก่อนแล้วก็ค่อยเล่น Sifu ด้วยความที่ผมเล่นหลังคนอื่นเนี่ยการที่ถูกผู้เล่นคนอื่นเนี่ยที่มาเขียนรีวิวให้ฟังตามโซเชียลอะไรพวกเนี้ยก็เป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ ยิ่งผมเนี่ยเป็นคนชอบการเล่น Facebook มากๆ ไปอยู่ในกลุ่มคนเล่นเกมด้วยก็ยิ่งหนียากเลยใช่ไหม ผมก็ไปเห็นพวกการรีวิวจากสื่อของต่างประเทศนะครับผมก็พบว่าเกมเนี่ยมันโหดมาก เก้าเต็มสิบ เก้าเต็มสิบ แปดเต็มสิบ โอ้โห คือคะแนนระดับนี้เนี่ยคือมันชิง Game of the Year ได้เลยอะ พอผมเห็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็ดีใจนะครับเกมสองเกมที่ผมรอเนี่ยก็คือมันเป็นเกมดีแล้วก็สนุกนะครับ ที่ผม pre-order ไปก็อีกอันนึงก็ Dying Light สองนั่นแหละ แน่นอนว่าในกลุ่มเกมเนี่ยก็มีการพูดถึง Sifu กันหลายคนนะครับ และคนที่เขียนรีวิวเนี่ยก็ชมหมดเลยว่าเป็นเกมเทพนะครับ ผมก็อ่านๆไปอ่านๆไปจนผมไปดูกับคำคำนึงนะครับผมนั่นคือคำว่าเกมมันยาก ใช่เลยครับคือเกมนี้มันยากแล้วก็ยากระดับอยากปาจอยทิ้งด้วยพอผมลงไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยคนเล่นหลายคนก็บอกว่ายากระดับ Sekiro เลย ผมเป็นผมเป็นตอนนั้นก็แบบชิบหายแล้วคือตอนซื้อมาเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันเกมที่ยากด้วยว่ะ เนี่ยคือผมไม่หาข้อมูลก่อนซื้อก็รับกรรมไป คือผมไม่ได้อะไรกับเกมยากหรอกนะครับ เพราะว่าอย่าง Dark Souls สองเนี่ยผมก็เล่นจบมาแล้วหรือหลายเกมเนี่ยผมก็กดยากสุดตลอดอะแต่กับ Sifu เนี่ยคือตอนผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันคือเกมยากอะผมคิดว่ามันคือเกมในชิลแบบ Sleeping Dog อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็นั่นแหละครับผมซื้อมาแล้วก็คือเงินไม่ได้ด้วยก็ไปให้สุดเลยกัน ก็เข้าเกมนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมเล่น Dying Light สองเนี่ยจบปั๊บผมก็โหลด Sifu มาเล่นต่อเลย ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยได้เจอกับเกมอินดี้อันดับหนึ่งในใจของผมเลย Sifu ครับเป็นเกมจากค่าย Sloclap ซึ่งเคยมีผลงานก่อนหน้าอย่าง Absolver ซึ่งก็เป็นแนวเดียวกับ Sifu นั่นแหละ ไม่สิต้องบอกว่า Sifu ได้ต้นแบบมาจากเกมนี้มากกว่า เกมมันจะเป็นเกมแนวแอคชั่นนะผมแบบกังฟูกำลังภายในอะไรพวกนี้ โดยเกมได้ต้นแบบศิลปะการต่อสู้มาจากปักเหมยกังฟูครับผมหรือว่ามวยคิ้วขาว โดยมีคุณเบนจามินโคลุซี่เนี่ยใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมปรมาจารย์เพลงมวยคิ้วขาวเนี่ยมาช่วยในการพัฒนา แล้วก็เป็น motion capture ให้ด้วย ซึ่งการได้ปรมาจารย์ระดับนี้มาเนี่ยมันทำให้ท่าทางในเกมเนี่ยมันสมจริงแล้วก็ดุดันตัวเอกในเกมเนี่ยมันดูเป็นงานจริงๆนะครับผมต่อสู้เป็นอ่ะซึ่งเหมาะสมกับคำนิยามของคุณเบนจามินที่นิยามการต่อสู้แบบปักเหมยนะครับว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ดุดันแล้วก็รวดเร็ว ทางผู้สร้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยจากหนังบู๊ดังๆหลายเรื่องนะครับผมเช่นโอนบอยนะครับซึ่งในเกมเนี่ยก็มีการใส่ฉากที่มีแรงบันดาลใจจากโอนบอยเช่นกันนะครับด้านในเรื่องในเกมคร่าวๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของสำนักวิชากังฟูครับผมที่วันหนึ่งเนี่ยมีศิษย์ของสำนักเนี่ยพาพรรคพวกของตัวเองเนี่ยมาถล่มสำนักแล้วก็ฆ่าอาจารย์ของตัวเอง เราจะได้รับบทเป็นตัวละครเอกนะครับผมซึ่งเป็นลูกชายของอาจารย์สำนัก หรือว่าเป็นลูกสาวก็ได้คือเกมไม่ให้เลือกครับผมว่าจะเป็นเพศไหน แต่นอกจากพ่อของเราจะถูกฆ่าเนี่ยเราเองก็ถูกฆ่าเช่นกัน แต่ด้วยพลังบางอย่างของเครื่องรางนะครับผมทำให้ตัวเอกของเราเนี่ยฟื้นชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยตัวเอกของเราก็ได้ใช้เวลาประมาณ แปด ปีในการเพื่อฝึกฝนวิชา เพื่อจะกลับมาล้างแค้นทุกคนครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าพ่อของเขา เรื่องราวเกี่ยวกับเกมมันง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดเยอะสไตล์ฆ่าล้างแค้นของผมซึ่งเราน่าจะเห็นมันเป็นพันเป็นหมื่นครั้งละกับเกมนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละครับคือมันง่ายๆครับผมไม่ซับซ้อนเหมือนในเรื่องของการล้างแค้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่พาตัวเอกของเราเนี่ยออกไปบู๊ซะมากกว่า เกมจะใช้วิธีการเล่าเรื่องผ่านสิ่งของที่เราเก็บได้ในฉากนะครับผมถ้าเราสำรวจมากเนี่ยเราก็จะได้สิ่งของมาอ่านพวกปูมหลังหรือว่าเหตุผลในการกระทำของตัวละคร แต่ก็แหละการเล่าเรื่องแบบนี้มันเป็นดาบสองคมนะครับคือถ้าคุณเนี่ยไม่ชอบสำรวจไม่ชอบอ่านเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าให้พูดตามตรงเนี่ยเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับคุณอาจจะไม่ต้องอ่านพวกของจากฉากก็ได้ ก็รู้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วดูแค่ cutscene นะแต่ผมจะบอกไปว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยมันก็หักมุมใช้ได้เลยที่ผมรู้สึกว่ามันไม่สุดเนี่ยคือตอนจบของเกมคือเกมมันจบห้วนมากนะครับห้วนแบบผมคิดอะว่านี่คือจบเกมแล้วเหรอคือด้วยความที่มันเป็นเกมยากนะครับกว่าจบเกมแต่ละทีเนี่ยแทบลากเลือดเลยแต่พอตอนจบมันจบแบบห้วนๆเนี่ยก็พาทำให้เสียอารมณ์ไม่น้อยยิ่งอยากจบแบบ True Ending เนี่ยที่แบบกว่าผมจะได้มันมาเนี่ยมันคือมันยากมากนะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยมันจบห้วนแบบห้วนแบบนี้คือผมอารมณ์เสียแต่ก็แหละครับในเรื่องเกมนี่ไม่สำคัญเท่าเกมการเล่นอะจริงไหม การนำเสนอของเกมจะนำเสนอแบบเกมผ่านด่านนะครับผม ตัวเอกของเราเนี่ยจะบู๊ผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งเกมก็จะมีด่านทั้งหมด ห้า ด่านครับ แต่ละด่านเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งชั่วโมง ถ้าคนเล่นเก่งเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำมันทำให้เราเนี่ยต้องกลับมาเล่นด่านเดิมมากกว่าหนึ่งรอบ แต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะน่าเบื่อกับการกลับมาเล่นซ้ำๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้เนี่ยมันยากมันท้าทายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต่อให้คุณกลับมาเล่นด่านเดิมเนี่ยคุณก็จะรู้สึกท้าทายทุกครั้งที่เล่นนะครับต่อให้เล่นไปแล้ว แถมตัวเกมเนี่ยก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยออกไปสำรวจตามฉากครับผมที่นอกจากเราจะได้ไอเทมข้อมูลในเรื่องแหละเราจะยังได้ key item นะครับซึ่งมันจะช่วยเปิดประตูลัดทำให้เราเนี่ยผ่านฉากไปเร็วขึ้น บาง key item เนี่ยคือพาคุณไปหาบอสได้เลยอะโคตรกวนตีนเลย จากด่านหนึ่งใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงครับพอใช้ key item หนึ่งปุ๊บตูมไปเจอบอสเลยจ้าสู้บอสเลย แต่ว่าการได้ key item เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับผม key item ของแต่ละด่านเนี่ยเราเจอได้ในฉากถัดไป เช่น key item ของด่านสองเราก็เจอในด่านสามหรือว่า key item ของด่านสองเนี่ยเราก็เจอในด่านสองนั่นแหละแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องผ่านด่านสองมาก่อน คือมันเป็นวิธีชวนให้ผู้เล่นเนี่ยย้อนกลับมาเล่นด่านเดิมได้แบบไม่เบื่อ การนำเสนอภาพสไตล์การ์ตูนแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ครับผม ทุกฉากทุกด่านของเกมเนี่ยจะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์ของตัวมันเอง เช่นบางฉากเนี่ยให้อารมณ์แบบ street บางฉากก็ให้อารมณ์แบบในญี่ปุ่นมาเลย แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการนำเสนอเนี่ยมาอยู่ตรงแอนิเมชันการต่อสู้อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยครับผมว่าเกมเนี่ยมันได้ปรมาจารย์มวยคิ้วขาวมาเป็น motion capture ท่วงท่าในการต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเอกหรือว่าศัตรูเนี่ยมันจะดูจริงแล้วก็เป็นงาน แต่มันไม่ใช่แค่สมจริงอย่างเดียวครับผมมันดูสะใจมากๆท่วงท่าการออกหมัดการต่อสู้ธรรมดา การใช้สิ่งของหรือว่าเด่นที่สุดคือท่า takedown นะครับผมท่า takedown ของเกมเนี่ยมันเท่มากสำหรับผมเนี่ยแค่ซื้อเกมดูท่า takedown เนี่ยก็คุ้มแล้วดูได้ทั้งวันอะ Sekiro เวอร์ชันกังฟูน่าจะเป็นคำนิยามของเกมนี้นะครับ ทางผู้สร้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการตัวเอกที่ไร้เทียมทานผู้เล่นเนี่ยจะต้องถูกกดดันด้วยศัตรูที่เข้ามารุมจากทุกทิศทาง การผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจนำไปสู่ความตายได้ ตัวเกมจะเหมือนเกมต่อสู้ทั่วไปแล้วผมมีโจมตีเบาโจมตีหนักกดท่า combo แถมเราเนี่ยสามารถอัพ skill ให้เราเก่งขึ้นได้ด้วย เพราะค่า เอ เอ็กซ์ พี ต่างๆเนี่ยเราจะได้จากการซัดศัตรูแล้วก็แปะรูปปั้นที่อยู่ตามฉากแล้วผมเพื่ออัพหรือว่าอัพจากตอนที่เราตายก็ได้ โดยการอัพ skill ที่รูปปั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกอัพ skill ที่ต้องการได้หนึ่งครั้ง เพราะงั้นเนี่ยต้องเลือกดีๆนะครับผมว่าจะอัพอะไร เพราะรูปปั้นที่มีในเกมเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับผม บางฉากเนี่ยมีแค่สี่ห้าชิ้นเอง แต่ผมอยากจะบอกว่าการอัพ skill ในเกมเนี่ยมันไม่จำเป็น skill ในเกมนี้เนี่ยไม่สำคัญเท่าท่วงท่าแล้วก็ชั้นเชิง คือถ้าคุณเล่นเป็นเล่นเก่งแล้วอ่ะคุณสามารถจบเกมได้โดยไม่ต้องอัพ skill เลยก็ยังได้ skill ที่ผมว่าสำคัญที่ควรอัพเนี่ยมีอยู่สอง skill เองก็คือ skill เตะขาให้มันล้ม แล้วก็เราเนี่ยเข้าไปโจมตีซ้ำต่อ ก็อีกอันหนึ่งคือ skill Weapon Cast นะครับผม skill นี้เอาไปเพื่อต่อสู้กับบอสด่านสามโดยเฉพาะแค่แหละที่ผมคิดว่ามันต้องอัพนะส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้ ถ้าคุณฝึกจนเก่ง parry แม่นหลบคล่องๆอ่ะ skill เนี่ยแทบไม่จำเป็นเลยนะครับผมแต่กว่าจะได้ขนาดเนี่ยผมว่าคุณก็ต้องตายหลายครั้งอยู่อะคือคุณจะต้องตายตายจนกว่าคุณจะเก่งกันไปข้างนึงอะแหละ ตัวเอกของเราแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะมีค่าเรียกว่า structure ซึ่งค่า structure เนี่ยจะเป็นเหมือนค่าตั้งการ์ดเลยครับผม ซึ่งค่าจะลดลงทุกครั้งเมื่อเรารับ damage ค่า structure ของศัตรูเนี่ยหมด มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยเข้าไปกดท่า take down แต่อย่างที่บอกไปว่าเราเองก็มีค่า structure เหมือนกันนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยถ้าค่า structure ของเราหมดเนี่ยเราเองก็จะการ์ดตก เปิดโอกาสให้ศัตรูของเราเนี่ยเข้ามาซัดหน้าเราแบบเต็มๆ เราสามารถป้องกันค่า structure หมดได้โดยการกด parry นะครับผม ถ้าเรากด parry ติดค่า structure ของเราเนี่ยจะไม่ลด แต่ผมขอบอกไว้ตามตรงเลยครับว่าการ parry ในเกมนี้เนี่ยมันเป็นการ parry ที่ยากสุดแล้วที่ผมเคยเล่นมา เกมมันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะมันไม่ช่วยเตือนหรือว่าช่วยแจ้งอะไรทั้งสิ้นนะครับเราต้องใช้หูตาของเราเองในการดูนะครับผมแล้วก็กด parry แต่ถ้าศัตรูมีอาวุธแล้วเรามือเปล่าเราจะกด parry ไม่ได้นะครับแต่เกมเนี่ยมันก็บังคับให้คุณเนี่ยต้อง parry เป็นเพราะว่าการสู้กับบอสบางครั้งเนี่ยถ้าเรา parry เป็นเนี่ยมันจะสู้ง่ายมากๆนะครับแถมถ้าเราอยากได้ฉากจบแบบ True Ending เนี่ยการ parry จะช่วยเยอะนะครับการที่เราจะได้ True Ending ในเกมนี้เนี่ยเราจะทำได้โดยการไว้ชีวิตบอสทุกตัวนะครับ โดยการจะไว้ชีวิตบอสเนี่ยเราต้องทำค่า structure ของบอสเนี่ยให้หมดลง สอง ครั้ง โดยครั้งแรกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะฆ่าหรือว่าสู้ต่อนะครับผม ถ้าค่า structure ของตัวหมดรอบสองเนี่ยคราวนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราเนี่ยกดไว้ชีวิตละโดยการลดค่า structure ของศัตรูเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยคือการที่เราเนี่ยต้อง parry ถ้าเรา parry เก่งเนี่ยเราสามารถล้มศัตรูได้โดยไม่ต้องโจมตีด้วยซ้ำอ่ะที่มันยากเลยคือบอสทุกตัวเนี่ยมันจะมีสอง phase เสมอ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราไว้ชีวิตบอสเนี่ยเราต้องสู้กับบอสถึงสองรอบกว่าๆเลย จากปกติที่สองรอบเนี่ยก็จะตายหายอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยการไว้ชีวิตบอสเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้ที่เสี่ยงกว่าการสู้แบบปกติ ก็เลือกกันเลยแล้วกันครับว่าจะฆ่าบอสหรือว่าจะไว้ชีวิต ส่วนการฟื้น structure เนี่ยเราสามารถฟื้น structure ได้ สอง แบบ นั่นคือร้อยมันฟื้นเองหรือว่าฟื้นจากการหลบการโจมตี การร้อย structure ฟื้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิต
ถ้าอายุของเราน้อยเนี่ยค่า structure ของเราเนี่ยจะฟื้นเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าอายุของเราเนี่ยมากเนี่ยค่า structure ของเราเนี่ยฟื้นช้ามากนะ
เพราะงั้นเนี่ยช่วงที่เราถูกศัตรูกดหลายๆตัวเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะกดบล็อกค้างได้ยาวๆนะครับเพราะถ้าเรากัดตกเมื่อไหร่เนี่ยก็โดนซัดตายหาแน่นอนนะครับวิธีการฟื้นค่า structure ที่ดีที่สุดคือการหลบ การหลบก็ทำด้วยการกดกันค้างแล้วก็กดทิศทาง ถ้าศัตรูตีสูงเราก็ต้องกดก้มหลบ ถ้าศัตรูตีต่ำเนี่ยเราก็ต้องกดหลบสูงนะครับ ถ้าศัตรูตีตรงเนี่ยเราก็ต้องหลบซ้ายขวานั่นเอง ถ้าศัตรูจับทุ่มเนี่ยเราก็ต้องหลบซ้ายขวาเหมือนกัน ซึ่งการโจมตีของศัตรูในเกมเนี่ยมันเร็วมากนะครับผม คุณต้องตั้งสมาธิให้ดีว่าศัตรูโจมตีจากทางไหน แต่เชื่อผมต่อให้ตาไวยังไงก็หลบไม่พ้นหรอก เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องจำ pattern ของศัตรูให้หมดนะครับผม แล้วก็หลบให้ถูก ถ้าหลบเก่งเนี่ยนอกจากจะเป็นการเพิ่มค่า structure แล้วเนี่ย มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยโจมตีสวนแบบเต็มๆเลย คือถ้าคุณหลบเก่งเนี่ยคุณจะสามารถสู้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม หรือว่าไอ้ตัวที่ตอนแรกคุณลำบากเนี่ยกว่าจะผ่านได้เนี่ย พอคุณเริ่มหลบเป็นเริ่มเก่งเนี่ยคราวนี้แหละคุณจะเป็นฝ่ายประเคนความตายกับมัน <laughs> อารมณ์แบบมึงทำกูไว้เหรอมึงทำกูเหรอนี่ไงโดนไปซะ การหลบในเกมเนี่ยสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่สำคัญสุดแล้ว คุณจะเล่นเกมไม่เก่งเนี่ยขึ้นอยู่กับการหลบนี่แหละ แต่การหลบเนี่ยมันก็เสี่ยงมากนะครับผม เพราะว่าถ้าคุณกดหลบผิดทางเนี่ยหรือกดหลบผิดจังหวะเนี่ย เช่นหลบเร็วไปหรือว่าหลบช้าไปเนี่ย คุณจะถูกโจมตีแบบเต็มๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าคุณจะหลบเก่งเนี่ยคุณต้องฝึกนะครับผม ต้องตาย ต้องโดนศัตรูเนี่ยซัดจนจำท่าของมันได้หมดอ่ะ คุณถึงจะหลบเก่ง ถ้าคุณหลบแบบนี้ไม่เก่งเนี่ยคุณจะหลบแบบ dash ออกมาก็ได้ แต่การหลบแบบนี้เนี่ยมันไม่เพิ่มค่า structure และก็การหลบแบบ dash เนี่ยมันจะเป็นการปิดช่องในการโจมตีสวน แต่มันเนี่ยก็จะช่วยได้ในสถานการณ์ที่ถูกคุณถูกรุม ในสถานการณ์ตัวต่อตัวเนี่ยมันจะไร้ค่ามากนะครับผม หลบหลบไปเถอะโจมตีสวนไม่ได้หรอก อีกอย่างหนึ่งที่ขอชมเลยคือ เอ ไอ ศัตรูเนี่ยมันฉลาดมากๆครับผมมันรู้จักการลุม การล้อม การตีโอบ การปาของ การโจมตีพร้อมกัน และก็ เอ ไอ ในเกมนี้เนี่ยมันไม่มีนะครับผม พวกศัตรูลูกน้องที่มาให้ตบมันเล่นอ่ะ ศัตรูในเกมแค่ตัวเดียวก็สามารถสอนบทเรียนคุณได้อย่างสุดซึ้งเลย ทุกอย่างที่ตัวเองของเราทำได้เนี่ยศัตรูในเกมเนี่ยมันก็ทำได้หมดนะครับผม ขนาดแต่ตัวผู้เดียวกันเนี่ยมันยังทำได้เลย แต่บางอย่างเนี่ยมันทำได้มากกว่าเราสิและลืมวิธีการใช้ bug ใช้พื้นที่ในการดักตีเลยศัตรูในเกมนี้เนี่ยมันฉลาดมากนะผม เช่นตรงนี้ที่ผมเนี่ยดักรอศัตรูมันสรุปศัตรูตัวนี้แม่งคาบเก้าอี้มาโจมตีผมได้แบบเฉยเลย จากกระดักตีกลายเป็นโดนเข้ามาเต็มๆเลยนะครับแต่ศัตรูบางตัวเวลาเรากด take down เนี่ยมันจะไม่ตายทันทีนะครับผมแต่มันจะอัพตัวเองให้กลายเป็นร่างทองศัตรูร่างทองเนี่ยมันจะเป็นศัตรูที่เก่งกว่าปกติและที่แย่สุดคือมันสุ่มนะครับผมเราไม่รู้เหมือนกันว่าร่างทองเนี่ยมันจะเกิดตอนไหนเพราะงั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาเจอศัตรูเนี่ยมันจะสำคัญมากแล้วก็การหลบการ parry เนี่ยนอกจากจะเป็นการเพิ่มค่า structure ในเกมมันจะเป็นการเพิ่มค่าโฟกัสด้วยซึ่งถ้าเราเก็บค่าโฟกัสได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่าพิเศษได้ซึ่งท่าพิเศษเราก็สามารถอัพเพิ่มได้ว่ามีหลายท่ามากอีกอย่างนึงทำให้การต่อสู้ในเกมเนี่ยมันดูชุลมุนนะครับผมนั่นคือการต่อสู้ในเกมเนี่ยมันจะไม่ใช่การล็อกเป้าเหมือนอย่าง Sekiro เราสามารถเรียกซัดหน้าตัวไหนก็ได้ครับผมแล้วแต่เลยแต่ว่าจังหวะที่เราสู้อยู่แล้วมีอีกตัวนึงเนี่ยมาโจมตีหลังกันเนี่ยเราก็ต้องหลบให้แม่นนะครับผมคือถ้ากดแค่บล็อกเนี่ยแต่ว่าเราไม่หันไปทางตัวที่โจมตีเนี่ยเราก็จะโดนโจมตีอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยในจังหวะที่ลมกันเนี่ยคุณต้องวางแผนให้ดีจะจัดการตัวไหนก่อนนะครับผมแถมการจัดการศัตรูในเกมเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มค่าพลังชีวิตของเราด้วยคือในเกมนี้เนี่ยมันไม่มี item เติมพลังชีวิตนะครับผมไม่มียาอะไรพวกนี้คือถ้าเราเนี่ยจะเพิ่มเลือดเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มได้จากการลบศัตรูหรือว่า take down ศัตรูเท่านั้นซึ่งมันทำให้การต่อสู้เนี่ยหรือว่า combat เนี่ยมันดุดันมากนะผมไม่มีแล้วเจ็บและถอยออกมาตั้งหลักแล้วก็รอพลังชีวิตพื้นเนี่ยไม่มีในเกมนี้เนี่ยถ้าศัตรูซัดคุณเจ็บเนี่ยคุณต้องซัดมันกลับไปเพื่อรอดชีวิตนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยมันคืออะไรการตาย การตายในเกมเนี่ยมันทั้งโหดร้ายและก็สร้างสรรค์มากๆมันเป็นระบบการตายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในเกมนี้ถ้าเราตายจนอายุเกินเจ็ดสิบปีเนี่ยเกมมันจะ over ทันทีนะผมเราต้องย้อนกลับไปเล่นด่านเดิมด้วยอายุที่เราเล่นถึงเช่นคุณเป็นด่านสามด้วยอายุตอนห้าสิบเนี่ยเวลาคุณตายอายุเจ็ดสิบเนี่ยคุณก็ต้องย้อนกลับมาตอนอายุห้าสิบแถม skill ที่เราปลดมาเนี่ยก็จะหายหมดเหมือนกันนะครับถ้าเรา game over ก็คือต้องปลดใหม่นั่นแหละ แต่สำหรับคนที่คิดว่าอ้าวเราเริ่มต้นด้วยอายุยี่สิบถ้าเราตายด้วยอายุเจ็ดสิบเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราก็จะตายแค่ห้าสิบครั้งสิมันเป็นยากอะไรถ้าคุณคิดอย่างนั้นเนี่ยผมก็ขอเบรกคุณก่อนเลยนะครับผมคือการตายเกมเนี่ยมันโหดร้ายนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเราตายอายุเราก็จะเพิ่มขึ้นและถ้าเราตายมากๆเนี่ยค่าเลขเข้าอะไรก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับผมสมมติครั้งแรกที่เราตายอายุเราจากยี่สิบจะเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็เลขเข้าของตัวเองจะเพิ่มขึ้นเป็นสองถ้าเราตายอีกเนี่ยก็ยี่สิบเอ็ดบวกสองกลายเป็นยี่สิบสามนะครับผมถ้าเราตายอีกเนี่ยเลขเข้าก็เป็นสามแล้วก็ถ้าเราตายอีกเนี่ยจากยี่สิบสามก็บวกสามครับกลายเป็นยี่สิบหกคือมันโหดร้ายมากคือเกมอย่าง Dark Souls เนี่ยมันยังไม่มีแบบนี้เลยแต่เกมก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะครับผมเมื่อเราตายจนถึงอายุสามสิบเนี่ยหลอดพลังชีวิตของเราเนี่ยก็จะลดลงนะครับผมแต่ว่าพลังชีวิตของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเราไม่สามารถลดอายุของเราได้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะ reset เขาได้โดยไป reset ที่รูปปั้นมังกรหยกก็แหละแต่นั่นก็หมายว่าคุณจะเสียโอกาสในการอัพ skill แถมการอัพ skill เนี่ยบางอันเนี่ยเราจะไม่สามารถอัพ skill ได้นะครับผมถ้าเราอายุเกินเช่นบางอันเนี่ยมันจะบอกเลยว่าต้องอายุยี่สิบห้านั้นเราถึงจะอัพได้อีกวิธีที่เราลดเขาได้เนี่ยก็คือวิธีที่เราเนี่ยจะต้องจัดการศัตรู mini boss ครับหรือศัตรูร่างทองแต่ศัตรูพวกนี้เนี่ยจะเก่งกว่าพวกธรรมดาแล้วผมเพราะงั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นการลดเขาหรือว่าเป็นการเพิ่มเขากันแน่ แต่เกมเนี่ยก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับผมถ้าเรารู้สึกว่ายังไงเนี่ยเกมก็เวอร์แน่นอนเนี่ยเช่นเราถึงด่านสามตอนอายุห้าสิบเนี่ยอย่างนี้จะเล่นจบได้ยังไงให้อายุไม่ถึงเจ็ดสิบใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ไหวเราสามารถย้อนกลับไปเล่นด่านก่อนหน้าอีกรอบก็ได้โดยถ้าเรามี key item เนี่ยต่อให้ย้อนกลับมากี่รอบเนี่ย key item ของเราเนี่ยก็ไม่หายครับซึ่งมันเนี่ยทำให้เราสามารถผ่านด่านได้โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงตายมากนะครับคุณเล่นด่านเดิมกี่รอบก็ได้คุณอยากคุณจะพอใจโดยเวลาที่เราเนี่ยไปด่านใหม่เนี่ยเกมมันจะ save อายุของเราให้ถ้าเล่นรอบนี้ไม่พอใจอยากจะเล่นไปจนถึงอายุที่พอใจก็ได้เช่นบางด่านเนี่ยคุณรู้ตัวว่าคุณผ่านแบบไม่ตายได้อะแต่คุณพลาดตายขึ้นมาเนี่ยทีนี้คุณก็ย้อนกลับไปเล่นใหม่ก็ได้คราวนี้แบบเอาให้ไม่ตายไปเลยการย้อนกลับไปเล่นด่านเนี่ยนั่นก็หมายความว่าค่าประสบการณ์ที่คุณอัพมาเนี่ยก็หายเช่นกัน นอกจากว่าคุณจะอัพ skill แบบ permanent skill นะครับผมนั่นคือในเกมนอกจากอัพ skill แบบธรรมดาเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เราเนี่ยอัพ skill แบบถาวรได้ด้วยอัพ skill ถาวรเนี่ยเราจำเป็นต้องอัพ skill เดิมซ้ำถึงห้าครั้งโดยหลังจากที่เราอัพครบห้าครั้งเนี่ยมันจะ ทำให้ skill ที่เราอัพเนี่ยมันถาวร หลังจากนี้ต่อให้คุณจะเล่นย้อนตั้งแต่แต่แรกเนี่ย skill ที่คุณอัพมาแบบถาวรก็จะไม่หายไปไหน คือทุกอย่างในเกมเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายเลยเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้อย่างเดียวคือคุณต้องอดทนฝึกให้ตัวเองเก่งขึ้นต้องเก่งถึงขนาดที่ต่อให้เกมมันโกงเราเนี่ยเราก็เอาชนะได้ต้องเก่งถึงขนาดที่ศัตรูสิบคนเนี่ยเราก็เอาชนะไหวนะครับถ้าคุณเล่นเก่งเนี่ยการสู้ในเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เท่มากแต่แหละกว่าเล่นเก่งเนี่ยก็ตายไปยี่สิบ สามสิบรอบเลย ตัวเกมเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแค่สี่ชั่วโมงในการจบนะครับผมแต่เชื่อกว่าจะจบเนี่ยรอไปเกือบยี่สิบชั่วโมงแน่นอนยิ่งถ้าคุณเก่งช้าแบบผมเนี่ยก็ยี่สิบชั่วโมงนั่นแหละถ้าใครไม่ชอบเกมแบบยากๆผมไม่อยากอดทนเรียนรู้เนี่ยคุณจะเลือกเกมนี้ได้ง่ายมากๆซึ่งล่าสุดเดี๋ยวทางผู้พัฒนาเขาก็บอกว่าจะเพิ่มโหมดความง่ายให้กับเกมนี้ซึ่งผมว่ามันดีมากเลยนะเพราะมันทำให้เกมเนี่ยเข้าถึงผู้เล่นได้หลายคนใครอยากบ้วนมันเนี่ยก็กด normal ไปเลยแล้วกันแต่สำหรับผมเนี่ยจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยมันคือความยากถ้ากด normal มันอาจจะไม่ได้ประสบการณ์ที่แท้จริงหรือเปล่าแต่เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับอยากเล่นแบบไหนเนี่ยก็เชิญเลยครับผมยังไงเกมเนี่ยมันก็สนุกแล้วก็ enjoy แน่นอน ทางด้าน performance ของเกมนี้เนี่ยผมก็ขอพูดลูกๆกันแล้วกันว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันกินเครื่องแน่นอนคอมพิวเตอร์ระดับกลางเนี่ยไปอย่างล่างเนี่ยก็เล่นไหวซึ่งก็ดีแล้วนะครับผมเพราะด้วยความที่เกมเนี่ยมันยากมากๆนะครับผมเพราะงั้นตัวเกมเนี่ยต้อง run ออกมาได้ลื่นไหลที่สุดไม่งั้นเนี่ยถ้าเราตายเพราะว่าเกมมันกระตุกเนี่ยมันจะหงุดหงิดมากๆเรานี่คือถ้าคุณตายเนี่ยคือฝีมือของคุณเองละไม่ใช่เกมโทษเกมไม่ได้นะแต่เอาจริงจุดที่ติมันก็มีนะครับผมช่วงเวลาที่เกมมันโหลดฉากเนี่ยตัวเกมมันจะเกิดการกระตุกแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับมันกระตุกจนแบบเกมผม crash ไปทีนึงอะ แต่ช่วงที่ไม่ใช่ฉากโหลดเนี่ยมันก็ปกติครับผม frame rate ก็เกินร้อยไปเลยขนาดผมใช้โปรแกรมอัดวิดีโอเนี่ย frame rate ของผมยังรั่วแค่เจ็ดสิบแปดสิบเองอะเล่นแบบสบายๆนะผมชิวๆแต่ที่ผมโคตรเกลียดเลยคือมุมกล้องของเกมนี้แหละมุมกล้องในเกมนี้เนี่ยมันห่วยแตกมากนะครับผม หลายจังหวะเนี่ยเราจะตายตายเพราะมุมกล้องนี่แหละไอ้บ้าเอ้ยเกมก็ยากจะตายห่าอยู่แล้วมุมกล้องยังจะมาทำให้มันยากอีกจริงอยู่ที่เรื่องของมุมกล้องเนี่ยมันแก้กันได้แค่คุณเนี่ยอย่าถูกศัตรูเนี่ยรุมกดในที่แคบก็พอถ้ารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกกดที่กำแพงเนี่ยหรือว่าในที่แคบเนี่ยก็แค่ถอยออกมาแต่ในบางครั้งเนี่ยเกมมันก็บังคับให้เราสู้ในที่แคบไงเพราะงั้นเนี่ยมุมกล้องเนี่ยก็ทำให้เราซวยได้เหมือนกันส่วนพวกฉากในเกมเนี่ยมันก็เก็บรายละเอียดดีนะครับผมทางผู้สร้างเนี่ยลงทุนออกไปสำรวจฉากหรือว่าวัฒนธรรมกังกังฟูของจีนกันเลยทำให้ฉากในเกมเนี่ยมันดูเป็นจีนมากๆนะครับผมดูเก็บรายละเอียดดี เราจะเหมือนหลุดเข้าไปในโลกกังฟูอย่างนั้นเลย ที่ผมชอบมากในความเป็นกังฟูเลยก็คือ การให้เกียรติกันและกันของคู่ต่อสู้แหละตัวเอกของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาเพื่อล้างแค้นเนี่ยแต่ว่าเมื่อถึงเวลาสู้เนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยก็ขอโดดตรงๆนะผมไม่มีแบบแอบแฝงข้างหลังอะไรอย่างงี้ไม่มีแม่งเดินดุ่มเข้าไปว่าตัวตัวเลยแม่งโคตรกล้าเลยมันให้เราเหมือนซามูไรญี่ปุ่นอะแบบถึงจะสู้กันกูก็ไม่โกงมึงนะถ้ามึงชนะกูถือว่ามึงเก่งกว่ากูกูชนะก็คือกูเก่งกว่ามึงอะไรประมาณนี้คือผมชอบ moment แบบเนี้ยมันดูเท่ดี ถึงแม้ว่าผมจะชอบเข้าหลังซะบ่อยก็เถอะนะ สำหรับเรื่อง spoil ของเกมเนี่ยก็คือเออเอาจริงเรื่องเกมนี่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็เหมือนที่ผมเล่าอ่ะคือตัวเราเนี่ยถูกตัวร้ายเนี่ยฆ่าพ่อก็เลยต้องไปฆ่าพ่อมันกลับเอ้ยไม่ใช่ฆ่าตัวร้ายคืนสิโดยเมื่อเราเนี่ยสามารถเอาชนะพรรคพวกทั้งสี่ตัวของตัวร้ายเริ่มหมดแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ถึงคิวของศัตรูตัวร้ายหลักอย่างหยางนะครับผมโดยเมื่อเราพบกับหยางเนี่ยหยางเขาก็จะอธิบายถึงเหตุผลที่เขาเนี่ยแคร์พ่อของเราคือหยางตอนนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะสูญเสียทั้งลูกแล้วก็ภรรยาของเขาเขาก็เลยมาขอร้องพ่อของเราว่าให้ใช้เครื่องรางเนี่ยช่วยเหลือภรรยาลูกเขาได้หรือไม่แต่แน่นอนว่าพ่อของเราเนี่ยไม่ยอมนะครับผมเพราะพ่อของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องรักษาเครื่องรางพ่อของเราจึงขับไล่แยงออกจากสำนักแน่นอนว่าครอบครัวของแยงเนี่ยก็ตายแล้วผมแยงก็เลยเข้ามาล้างแค้นแหละแต่ว่าแยงเนี่ยก็ไม่ต้องการอะไรนอกจากการล้างแค้นนะครับผมเพราะว่าโดยเรื่อยๆเนี่ยแยงก็เป็นคนดีนะเพราะจากที่เขาล้างแค้นเสร็จเนี่ยเขาก็ลงทุนลงแรงครับผมไปกับการเปิดคลินิกรักษาสุขภาพเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอีกอย่างที่สังเกตได้คือเขารักตัวเอกของเรามากนะครับผมเหมือนหนังพี่น้องเลยตรงนี้อาจจะแปลกนะผมรักยังไงถึงได้ปล่อยให้ลูกน้องฆ่าตัวเอง แต่ถ้าสังเกตดีเนี่ยคนที่เป็นคนนำเครื่องรางมาให้ตัวเอกของเราเนี่ยในตอนต้นเนี่ยก็คือแยงนั่นแหละสังเกตตรงฉากแรกของตัวเอกนะผมที่เราเนี่ยจะไม่ได้มีเครื่องรางอยู่ในตัวเลย และผมคิดว่าตัวเอกคงไม่รู้จักเครื่องรางด้วยซ้ำนะดังนั้นเนี่ยคนที่รู้จักเกี่ยวกับเครื่องรางเนี่ยก็มีแค่พ่อของตัวเอกก็แยงแค่นั้นแหละดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนวางเครื่องรางเพื่อคืนชีพให้ตัวเองเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นแยงนี่แหละครับส่วนไอ้บนที่ฆ่านี่ผมไม่รู้จริงครับผมอาจจะหลอกลูกน้องหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็เดาว่าลูกน้องที่แยงมารวมมาเนี่ยก็น่าจะมีความแค้นกับพ่อไปเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพวกน้องก็อยากจะฆ่าด้วยเหมือนกันแยงก็เลยปกป้องเราแบบอ้อมๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยแยงก็เคารพในการตัดสินใจที่ล้างแค้นของเราแล้วก็พร้อมที่จะสู้กับเรานะครับโดยเมื่อสู้ไปเรื่อยเนี่ยแยงจะถามคำถามจิกกัดใส่เราว่าที่ตัวเอกของเราเนี่ยเดินทางมาจนถึงตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีเครื่องรางอยู่ในมือแหละและถ้าสมมติว่าเขาเอาเครื่องรางของเราไปเนี่ยเราจะยังกลัวความตายหรือเปล่าโดยถ้าเราได้ฉากจบแบบ bad ending เนี่ยนั่นคือเราจะฆ่าทุกบอสเลยนะครับผมเราสามารถฆ่าแยงได้แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็เสียใจในการกระทำของตัวเองที่ฆ่าคนที่เปรียบเสมือนพี่ชายของตัวเองตัวของเราตอนนี้ได้สูญเสียทุกอย่างแล้วก็พ่ายแพ้กับการล้างแค้นนะครับผมกลายเป็นคนที่มีแต่ความว่างเปล่า แต่ในฉากจบแบบดีนั่นก็คือเราเนี่ยไว้ชีวิตบอสทุกตัวแล้วผมในท้ายสุดเนี่ยเราเราจะถูกแยงเนี่ยชิงเครื่องรางไปแต่ว่าเราก็ไม่กลัวที่จะตายแล้วก็ลุกขึ้นสู้กับแยงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ไม่มีเครื่องรางอะไรจนเราเนี่ยสามารถเอาชนะแยงได้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องรางด้วยซ้ำเป็นการกระทำที่พิสูจน์ให้กับคำพูดของแยงนะครับผมว่าเราสามารถเอาชนะเขาได้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องรางและเราก็ไว้ชีวิตแยงนะครับผมแล้วก็เราก็ล้มลง ในจังหวะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราจะได้รู้สึกปะวูนะครับผมซึ่งน่าจะหมายถึงความสงบจิตใจเพราะว่าตัวเองของเราเนี่ยสามารถเอาชนะความแค้นและก็รู้จักกับการให้อภัยเราจะขึ้นไปบนภูเขานะครับผมมองดูทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ตัวเองของเราเนี่ยก็ได้ตายลง เสมอเราในฉากหลังเครดิตนะครับผมเราจะได้รู้ว่าตัวเอกของเราเนี่ยไม่ได้ตายนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยมีชีวิตเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดสำนักใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมดำรงตำแหน่ง Sifu อีกครั้งและจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราไม่ตายได้ยังไง ตรงนี้เราจะสังเกตถึงเครื่องรางของตัวเองนะครับผมในตอนท้ายซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอยู่กับตัวเอกแล้วนั่นก็หมายความว่าคนที่เป็นคนชุบชีวิตตัวเองเนี่ยก็น่าจะเป็นแยงนี่แหละนั่นก็หมายความว่าแยงเนี่ยก็ยอมรับเป็นตัวเราเช่นกันนะผมย้อนกลับไประหว่างการต่อสู้เนี่ยจะมีคำพูดหนึ่งที่แยงเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เขาฆ่าพ่อเรามาเนี่ยเขาก็ช่วยชีวิตผู้คนในคลินิกของเขาเนี่ยมาเยอะแยะแล้วแต่เขาเนี่ยจะไม่ช่วยเหลือเราเด็ดขาดเพราะว่าตาของเราเนี่ยมืดบอดไปด้วยความแค้นแต่ในท้ายสุดเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยคู่ควรยอมรับแล้วก็ช่วยเหลือเราและตรงนี้เนี่ยมันเป็นการปิดปมในใจของแยงด้วยเหมือนกันนะครับผมผมมองว่าการเปิดคลินิกของแยงเนี่ยน่าจะเปิดเพราะว่าเขาเป็นปมที่ไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้เขาก็เลยสร้างคลินิกขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนไข้นะครับผม แต่ในตอนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยเหลือคนที่เขามองว่าเป็นน้องชายเนี่ยอย่างตัวของเราได้แล้วส่วนตัวของเราในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่างเปล่าตัวคนเดียวแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีสิ่งสำคัญที่ต้องปกป้องนั่นคือสำนักลูกศิษย์แล้วก็เครื่องรางนั่นเองการเปิดสำนักเนี่ยก็เปรียบเสมือนการ reset ความแค้นปล่อยวางแล้วก็มุ่งต่อไปข้างหน้านั่นเองนะครับและเกมก็จบลงตรงนั้นนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้คือตัวอย่างของเกมที่เน้น gameplay เน้นความสนุกเข้าสู้จริงๆมันคือตัวอย่างของเกมที่ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็เข้มข้นนะครับผมแต่ว่าใช้ gameplay เนี่ยเป็นจุดแข็งของตัวเองนะครับผมเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เกมเนี่ยมันเทพแต่อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มันยากนะครับผมไม่เหมาะกับทุกคนผมก็อยากจะให้ลองหามาเล่นดูนะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยไม่ว่ามันจะเกมเทพหรือเกมแย่เนี่ยคุณต้องลองหามาเล่นดูนะครับผมคุณจะได้รู้ว่าเกมเนี่ยมันเหมาะคุณหรือเปล่าแต่ Sifu สำหรับผมเนี่ยเกมนี้ก็ได้ตำแหน่งเกมอินดี้อันดับหนึ่งในใจของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเล่นจบไปประมาณสี่รอบอะคือไม่เคยมีเกมไหนที่ผมเล่นซ้ำเยอะขนาดนี้มาก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าเกมมันสั้นด้วยแหละคือถ้าเล่นเป็นเนี่ยแค่สี่ห้าชั่วโมงเนี่ยก็จบแล้วแต่ต่อให้ซ้ำกี่รอบเนี่ยผมก็ยังไม่เบื่อเพราะเกมมันเท่จริงๆคือหลังจากที่ผมรู้จักเกมนี้เนี่ยผมก็แทบจะเล่นเกมแอคชั่นเกมไม่สนุกเลยเวลาเล่นเกมเนี่ยเป็นห่วงผมชอบเปรียบเทียบตลอดเวลาจะว่าในเกมเลยครับขนาดดูหนังเนี่ยผมยังไม่สนุกเลยอะหนังแอคชั่นที่ผมชอบสุดอย่าง The Raid Redemption เนี่ยผมย้อนกลับไปดูหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ยคือผมอินกับเกมถึงขนาดหาหนังแอคชั่นดูอะแต่ผมเพราะว่าผมดู The Raid เนี่ยไม่ถูกเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับเพราะว่าการเห็นพระเอกเข้าไปสู้กับการที่เราเนี่ยคุมตัวละครเองแล้วลงไปบู๊เองเนี่ยมันความรู้สึกมันแตกต่างกันจริงๆ Sifu มันคืออีกหนึ่งเกมน้ำดีของวงการเกมนะผมไม่ใช่แค่เฉพาะเกมอินดี้แต่ว่าคุณภาพของเกมเนี่ยมันเทียบเท่ากับเกมใหญ่ๆได้ด้วยซ้ำต่อให้ตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ของมันจะน้อยมากนะครับแต่เกมเนี่ยมันก็กลบจุดอ่อนทุกอย่างด้วยความสนุกของ gameplay เปรียบเสมือนข้าวไข่ดาวที่ทำไข่ดาวอร่อยที่สุดในโลกและถ้าไม่ผิดพลาดเนี่ยเกม Sifu จะเป็นอีกหนึ่งผู้ท้าชิง Game of the Year ของปีนี้อย่างแน่นอนอย่างน้อยในเกมแนวอินดี้เนี่ยมันต้องมีชื่อเกมนี้มาแหละ